Nation Week วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดน้อยถนนเจริญกรุง 22 ระดับน้ำทะเลจากแม่น้ำเจ้าพระยาณขณะนี้สูงประมาณ2.50 เมตรนะคะถ้าเราจะเข้าไปดูว่าภายในตลาดน้อยเนี่ยชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง และน้ำทะเลเนี่ยไหลแรงขนาดไหน ตาม Nation Week เข้าไปเลยค่ะ
ชุมชนนี้เรียกชุมชนตลาดน้อย
อือฮึค่ะ
ปี38ปี38นี่น้ำจะน้อยกว่านี้
ค่ะ
ปีนี้จะน้ำมากกว่าปี38ก็มีเหตุการณ์มี2 ครั้งเอง
สองครั้งเอง
ใช่
ในชีวิตอยู่มานานหรือยังคะ
ก็อยู่มาตั้งแต่เกิด
อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
51แล้ว
อ๋อ แล้ว
ผมอยู่เนี่ย50 กว่าปีตึกนี้ฐานนี้ประมาณเกือบ100 ปีได้
อ๋อเป็นชุมชน
เป็นที่ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน นี่เป็นครั้งที่สองในชีวิต
ใช่
พี่คิดว่าสถานการณ์น้ำนะคะซึ่งเราอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยามันจะรุนแรงกว่านี้ไหมคะ
ใช่ เขาบอกปีหน้าไม่รู้จะจริงหรือเปล่าไหมปี2012จำได้ไหมที่เขาบอกมาแต่ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า
อ่า แล้วเราป้องกันตัวเองยังไงอะคะพี่ในฐานะที่เป็นคนเมืองต้องตั้งรับแบบน้ำครั้งนี้ยังไง
ก็ต้องทำเหมือนอย่างนี้แหละฮะ
อ๋อพี่ทำอะไรบ้างเฉพาะบ้านพี่เนี่ย
ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะแค่ก่ออย่างนี้ขึ้นมาแค่นั้นเอง
ก่อ ก่อทรายแล้วข้างในทำอะไรคะเท่าที่
ก็ ติดไดโว่ดูดน้ำออกแค่นั้นเอง
อืมทางเข็ม
น้ำทางนู้นจะมาหนุนหรือเปล่า
เพราะว่าสองวันนี้บอกว่าสูงสุด ก็ยังอยู่ประมาณ40
อืม
ยังไม่ถึงขอบตรงนี้เลยอ่ะ
แล้ววางแผนไหมคะพี่ว่าถ้ามันมาเราจะต้องย้ายไหมหรือว่าอยู่
ไม่ก็ยกของไว้แต่ถ้าคิดว่ามาสูงจริงๆก็
ต้องออก
สับสวิตช์แล้วออกเลย
อ๋อก็
ก็เตรียมเสื้อผ้าคนละถุงแล้วก็ออกเลย
ปิดบ้านแล้วก็
อ๋อก็เตรียม
เตรียมไว้เตรียมไว้
ก็เตรียม
เตรียมไว้คนละชุดคนละชุด
เตรียมตัวอยู่เหมือนกัน
ถ้าอยู่หน้าองค์นี้ก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ถ้ามาขนาดนี้ก็สับสวิตช์ปิดบ้านแล้วไปแล้ว
ก็คือ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเตรียมตัวอย่างมีสติ นิชา จาวัฒนา nation week รายงาน